สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการ The Crest Park Residences นะคะ เป็นโครงการหรูของทางแบรนด์ SC Asset ค่ะ ที่คอนโดนี้นะคะ ตั้งอยู่ติดกับ BTS 5 แยกลาดพร้าว แล้วก็ MRT พหลโยธิน เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้นะคะ เราจะมีทาง concierge ที่จะคอยดูแลลูกบ้านที่อยู่ที่นี่นะคะ เราจะมีส่วนกลางที่ให้กับผู้มาติดต่อนะคะ ตรงด้านล่างชั้น1นะคะ ในส่วนของชั้น2นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้ลูกบ้านนะคะ ใช้ในส่วนของห้องประชุมได้นะคะ จะมีห้องประชุม2ขนาดค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีขนาด 35 ตารางเมตรค่ะ โซนแรกที่เราเดินเข้ามาแล้วเห็นเลยก็จะเป็นโซนห้องครัวที่มีการ built-in ให้ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะจะเป็นตู้เย็นนะคะ ที่เป็นช่องแช่เย็นธรรมดานะคะ ด้านล่างจะเป็นช่องแบบแช่แข็งค่ะ built-in มาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นเตาไฟฟ้านะคะ จะเป็นระบบ induction นะคะ มาพร้อมกับที่ดูดควันนะคะ ด้านบนจะเป็นการ built-in ในส่วนของการวางเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ จะเป็นในส่วนของไมโครเวฟแล้วก็เตาอบนะคะ โอเค ถัดมาเราก็จะมีการ built-in ให้ทั้งหมดนะคะ เป็นชั้นวางของนะคะ รวมถึงด้านล่างจะเป็นในส่วนของเครื่องซักผ้านะคะ ที่สามารถซักได้ถึง 10.5 แล้วก็อบได้ถึง 7 กิโล แล้วเครื่องนี้พิเศษก็คือสามารถซักแห้งได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะเป็นส่วนของซิงค์ล้างจานค่ะ ก็จะมีในส่วนของการวางจานที่เราล้างแล้วนะคะ สามารถดึงลงมาแล้วก็เอาจานมาวางตากได้เลยค่ะ โซนที่2นะคะก็จะเป็นโซนชั้นวางรองเท้าค่ะ ออกแบบมากว้างขวางมากเลยค่ะ แล้วก็มีหลายชั้นสามารถใส่รองเท้าได้หลายคู่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ห้องเราดูเป็นระเบียบไม่รกสายตาเลยค่ะ ในส่วนของโซนถัดมานะคะ เป็นโซนทานอาหารนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับโซนครัวเลยนะคะ ซึ่งโต๊ะตัวนี้นะคะ top ทำมาจากหินอ่อน ซึ่งจะทำให้รู้สึกแข็งแรงเรียบหรูแล้วก็สบายตาค่ะ โซนถัดมานะคะก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งโซฟาตัวนี้นะคะก็ออกแบบมาเพื่อรองรับให้กับทุกสรีระเลยค่ะ ความพิเศษของโซฟานี้ค่ะ ด้านล่างสามารถดึกออกมาเป็น sofa bed ได้นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของโต๊ะกลางที่เป็น top หินอ่อนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสมาร์ททีวีค่ะที่รองรับทุกแอปพลิเคชันค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นนะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องที่เราออกแบบมาเป็นห้องทำงานนะคะซึ่งโต๊ะตัวนี้เราก็เลือกมาเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์การทำงานค่ะถัดมาก็ด้านหลังจะเป็นในส่วนของโซนพื้นที่สีเขียวที่เมื่อเราเครียดๆจากการทำงานนะคะเราก็สามารถเห็นพื้นที่สีเขียวแล้วทำให้เรารู้สึกสบายตาได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของตู้ built-in ตู้นี้นะคะก็จะเป็นตู้ที่มีแผงวงจรไฟฟ้านะคะรวมถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการ built-in ตู้โชว์นะคะซึ่งเราก็สามารถเลื่อนประตูบานนี้นะคะ เพื่อปิดแล้วก็เดินเข้ามาในห้องนอนค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะก็จะเป็นในส่วนของเตียง5ฟุตนะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยในส่วนของโคมไฟเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการใช้ไฟในช่วงเวลากลางคืนค่ะด้านหลังนะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะที่เป็นวิวในส่วนของไม่มีตึกสูงใกล้ๆให้รบกวนสายตาด้วยค่ะ ถัดมาจากห้องนอนนะคะก็จะเป็นในส่วนของโซน walk-in closet นะคะด้านล่างก็สามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้นะคะด้านบนก็แขวนเสื้อผ้าฝั่งนี้ก็จะสามารถแขวนเสื้อผ้ายาวรวมถึงเดรสได้ด้วยนะคะฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของลิ้นชักนะคะก็จะมีลิ้นชักหลายชั้นเลยค่ะด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่แขวนกางเกงนะคะแล้วก็ที่พิเศษก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางเครื่องประดับค่ะ นี่แล้วก็สามารถมองเห็นได้จากด้านบนด้วยนะคะ มาในส่วนโซนสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นโซนห้องน้ำนะคะก็จะมีการแบ่งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะคะซึ่งโซนแห้งนะคะก็จะมีในส่วนของชักโครกที่เป็นระบบไฟฟ้านะคะถังขยะเป็นแบบไร้การสัมผัสนะคะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะคะที่ด้านหลังของกระจกก็จะมีชั้นวางค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของโซนเปียกนะคะก็จะมีชั้นวางของให้รวมถึงจะมีฝักบัวแล้วก็มาพร้อมกับ Rain Shower ค่ะ มาในส่วนของส่วนกลางชั้น 36 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของ Class Exercise Room นะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำการจองนะคะ เพื่อมาใช้ห้องนี้ได้นะคะ แล้วก็ส่วนถัดไปค่ะจะเป็นในส่วนของฟิตเนสนะคะ ก็จะมีทั้งห้องฟิตเนสแล้วก็ห้อง weight training ด้านในค่ะ ถ้าสังเกตกันดีๆนะคะ วิวเกือบ 360 องศาได้เลยนะคะ มีทั้งในส่วนของวิวเมือง แล้วก็วิวทางฝั่งสวนจตุจักรค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งของชั้น 36 นะคะ ที่เป็นส่วนกลางนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องสปานะคะ ที่เราสามารถทำการจองมาได้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นจุดไฮไลท์ของทางโครงการเลยค่ะ ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ ลึก 1.5 เมตรค่ะ แล้วก็เป็นวิวพื้นที่สวนจตุจักรค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของคอนโดนี้นะคะ จะใช้ระบบการจอดรถแบบ auto parking นะคะ